สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาจากไหนคะ
อ๋อมาจากสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยครับ
มาพรรคเพื่อไทยเพื่อ
มาที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราต้องการมายื่น ข้อเสนอนะครับในเรื่องของพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ให้กับฉบับของครูและประชาชนนะครับ เพื่อที่เราต้องการที่จะให้การศึกษาเป็นเพื่อเด็กและก็ประชาชนโดย แท้จริงครับ ขอบคุณนะครับก็ ฝากนะครับฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับว่า ทางสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางพรรคเพื่อไทย จะพยายามผลักดันในเรื่องของพรบการศึกษาให้ เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับเด็กและประชาชนคนไทยทั้งหมดครับขอบคุณครับ